ผู้ที่มีผมบางควรหยุดใช้ครีมนวดผม ครีมนวดผมไม่สามารถปรับปรุงคุณภาพเส้นผมได้ ขอร้องจริงๆ รีบทิ้งครีมนวดผมเลย ครีมนวดผมแค่สามารถให้ผมลื่นได้ชั่วคราวเท่านั้น สารอาหารจะล้างออกด้วยน้ำ เราไม่เข้าใจ เสียหลายพันเพื่อทำทรงผม ทำไมไม่ใช้เงินเพียงเล็กน้อย ซื้อโปรตีนบำรุงผมระดับร้าน มาดูกันว่าคุณภาพของเส้นผมนั้นดีเป็นพิเศษหรือไม่ แนะนำโปรตีนบำรุงผมเกรดมืออาชีพตัวนี้เลย ไม่ว่าคุณจะมีผมลอนธรรมชาติ ผมเสียจากย้อมตกปลายและผมที่ผูกปม ไม่ว่าคุณจะเกิดจากสาเหตุใด ก็ให้คุณลองทำดู ช่วยให้ผมนุ่มลื่นเงางามและจัดทรงง่าย คนฉลาดกำลังใช้ครีมฟื้นฟูเคราติน ประหยัดเงินได้หลายพันต่อปีที่บ้าน ให้ผมนุ่มลื่นหลังใช้ ให้ลอนผมเรียบเป็นธรรมชาติ ดูแลผมง่ายๆได้ที่บ้าน